ครับตอนนี้เราก็ เดินทางสู่ ยอดเขากันอีกครั้ง เพื่อที่จะ เดินทางไปสู่สันคมมีดครับ ด้านหน้ารอเราอยู่ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ ไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ขึ้นไปตามลำดับครับเพราะว่า เส้นทาง ก็ไม่ได้ใหญ่มาก นี่ครับ เราก็ไต่ตาม โขดหินขึ้นไป นี่ครับด้านล่าง นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ โขดหินขึ้นไป เราก็เดินตามมันไปเรื่อยๆครับ แถวเรียงหนึ่ง นี่ครับ เส้นทาง นี่ครับ ด้านบนก็มีนักท่องเที่ยวที่ เดินขึ้นไปก่อนหน้าแล้ว
พี่เก่ง ชูมือ โอเค โอ้ย
ก็ว่าไปเลย
ไปเลย
ไปกันเลยครับ
ไปครับไปค่ะ
ไปก่อนเลยจ้าพี่
หนูไม่ส่ง
ค่ะ น่ารักเหลือเกินเจอคนน่ารักอีกแล้ว ไปเรื่อยๆได้ จ้า
วันนี้เราก็มุ่งหน้า ขึ้นสู่ สันคมมีดกันครับ นี่
เจอคนบ้าเลยนี่
ไหวไหมครับไม่ไหวลงมาครับ
ขอลง
ลงได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้ค่อยๆลงมาครับอยู่นี่เลย
รับพี่เขา
โจ้ฝาก
ไปแล้ว
เห็นไปมองข้างๆให้ตายเลย
ได้ไหมครับ
โอเคขอโทษครับขอโทษครับ
มี นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งที่
เอาไม่ให้พี่เขาไปส่ง
ไม่ไหวครับ
แน่ เป็นวัชพืชเลยกู
ก็ เดินหน้าต่อ ครับ
อ๋อโอเคครับ
นี่
ตัวเองดีเลย ได้อันตรายครับ ใจสั่นเลยครับพี่ พี่บอกความสูงเลยนะครับ
ก็ด้านหน้าของเราก็จะเป็น เหวสูงครับ นี่ทางด้านนี้
สริงกันเลย
ชึบ นี่ครับต้องค่อยๆโหนสลิงขึ้นไป
น่ากลัว
เป็นไงบ้างพี่
พักเหนื่อยฮะ
ครับ หายเหนื่อยค่อยไปต่อ
เดี๋ยวโอ้โหนี่น่ากลัวมาก
เป็นลูกหมามา
อะไรนะ สวยมาก สวยมากจริง
ในหนังเรื่องนั้นเคยดูป่ะ ปัญหาใครจะแบกมาให้ จะไม่เบาหรอก เออผานี้ ได้น้ำ
มานั่งของเราทำไม
นั่นแหละตรงนั้นแหละ อะไรวะมันเดินแค่นี้ ตอนแรกมันรู้ว่าเดินไปอีกไกล
ไม่ไกลหรอกครับ
แต่ไม่นะแต่ตรงนู้นยังไม่รู้นะแต่ตรงนี้ก็เสียว
ตรงนั้นที่เสียวสุด
ตรงนั้นเสียวใช่ไหม
นะครับบริเวณสันคมมีดที่ นักท่องเที่ยว ปีนป่ายขึ้นไป
แค่เธอเดี๋ยวดู
เราจะเดินทางกันไปเรื่อยๆ เจียว อ่ะพี่ ไป ตะคิว
ถอนกล้า
อาการ มาเป็นก็มาเป็นอยู่ตรงนี้เนาะ
มันเป็นตรงนี้
เดี๋ยวผมล่วงหน้าก่อน
ปล่อยเครื่องนี้นะหนูอย่างนั้น
ครับ
เวลาขึ้นอย่าโหนนะครับ ให้พยายามติดตัวหิน
เอื้อมไปสุดเอื้อมไปสุดเอื้อมไปสุดอย่ารีบอย่ารีบไปรีบ ใจเย็น เอื้อมไปสุดเสร็จ
ครับ นี่ครับ เราก็ผ่านอีกจุดหนึ่งที่เป็น จุด ยากแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่บนสันคมมีดครับ นี่ครับมองลงไปด้านล่าง ก็จะเป็น ประมาณนี้ เราก็ไต่เขาขึ้นมาเรื่อยๆครับ ชึบ มุ่งหน้ากันต่อครับ หลังจากที่เรา ผ่านจุดที่เป็น ที่เรียกว่า สันคมมีด มาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมุ่งหน้า ขึ้นสู่ยอดเขา อีกครั้ง ที่เป็น จุดหมายของเราในครั้งนี้ครับ นี่คือเส้นทาง ขึ้นสู่ ยอดเขา เขาช้างเผือกครับ ด้านล่างก็จะมีนักท่องเที่ยว ที่อยู่ด้านหลังเราก็เตรียมที่จะเดินทางขึ้นมาครับ นี่ครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็เดินตามหลังมาเรื่อยๆครับ นี่ เดี๋ยวเราจะ มุ่งหน้า ขึ้นสู่ทางด้านบนกัน นี่ครับ ด้านหลังเราก็จะเป็น เหวลึกครับ ในที่สุดเราก็มาถึง ยอดเขาช้างเผือก
หันหลัง
1,249 เมตรครับ
เออเคยก็ได้
จากระดับน้ำทะเล
ใช่ไหมดู